ไปแล้วบ่เออมาแล้ว
เออนั่นแหละเอา
อ่าสวัสดีครับ มาดูวิธีการไล่ปลาครับ วันนี้ทีมงานมาด้วยกัน เจ็ดแปดคนครับ ดูครับในดงผักตบ
นี่ไง อยู่แถวนี้แหละ ไปยังไง แหวกดิยก
ไปยังไงผมแบกไม่ได้ก็ต้องแบก
ดูครับ
ยกขึ้นแล้วก็มือแหวกออกพี่ ไปเบิ้งกันเลยหาลูกพี่ไหม ไปหน่อยนะ ลูกพี่เมียเรา ค่อยๆไปนะพี่เอ้ย
ค่อยๆค่อยๆผักตบมันเยอะ
แหวกดิพี่ยกขึ้นแล้วก็แหวก เอ๊ะมันแบกขาเลยแหวกดีจังเลย
ดูเนี่ยไม่เห็นตัวคนเลยครับเห็นแต่หัว
เอาหมอแม่งมุดอ่ะ
ไล่ปลาครับไล่ปลา
วิธีไล่ปลาครับ
ปลาดงผักตบกับไล่ปลาครับ ทีมงานคุณภาพ
ติดครับไปไม่ได้
แวกแวกแวก
พี่มาด้วย
พี่ใหญ่เราพี่ใหญ่เราไม่ไหวแล้ว
ใหญ่ติดอยู่ครับไปไม่ได้ลังท้ายเพื่อนเลยตอนนี้
พี่มาเลยว่าเราก็ต้องมามาแบบทั้ง
ลุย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  ลกไปไหน
ช่างแจ็คครับ ช่างแจ็คกำลังงมหาอะไรไม่รู้
พี่ไว้ไหมลูกพี่ ลุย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  ทีมงานคุณภาพ วันนี้มาไล่ปลา
วันนี้มาไกลครับ
ปทุมนะปทุมธานี
อยุธยาอยุธยา
ยา
กรุงเก่า
เอาเอาเอาขึ้นฝั่งลูกพี่เป็นลงขึ้นไปขยับมันตรงนี้มัน ไปไม่ได้แล้ว
<laughs>
อ้าวลูกพี่เขาอยู่เลย
ติดหญ้าติดหญ้า
เอาแบกมาให้แล้วยังนำมาบ่ทัน
นู่นนะครับไอ้จุดหมาย
ป่าผักตบ
โอ้มันหนาเกินเนาะ โอ้
โอ้
สไลด์ข้ามเอาสไลด์ข้าม
นึกว่าแทงฉมวก
น้ำก็ลึกถึงหน้าอก
เดี๋ยวมายืนครับคุณแม่ครับจ้า
เอาเอา
ทีเขย่าไล่ปลาครับ
ลุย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  พี่ยังคิดแน่ข้างหลัง
ลูกพี่ไหวไหม
ขึ้นวัง
เฮ้ยบังในเด้อเสียได้ล่ะ
ทางนี้ก็ไม่ไปเลยเอามุกเข้ามา โอ้ เอา รอดไหมพี่รอดไหม เอาลุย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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัวนั้นน่ะ ต้นกลางน่ะ
หญ้ามันเยอะเนาะ
ปลาต้นกลางอ่ะ เนี่ยเหรอออกไปยัง
อือหือ มีตัวอะไรชนตะข่ายแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่วิธีไล่ปลาครับอืม
มีแดดค่อนข้างร้อนครับ
วิธีไล่ปลา เครื่องมือพร้อมกระดึบกระดึบ ยากยาก งานคุณภาพวันนี้มาไกลหน่อย
มาไกลครับมา
อืม
มาไกลต้องเอาให้คุ้ม
อยุธยาเมืองเก่า อืม
นี่ครับจุดหมาย
นี่นะครับไล่เข้าตรงนี้ อ้าวอ้าวอ้าว
ได้ยังทำได้ยัง
นี่มีทาน
ปลามาหมด วัดทำไมแล้วได้ไปได้ไป วัดทำไมแล้ว
เดี๋ยวจะยกขึ้นแล้วนะครับ
พอถึงเส้นชัยแล้วครับ
ปลาออก ปลาตามออกไม่มา ชนออกเลย
พอถึงแล้วพี่
ไหลโบจน ชนออกพวกไงหนึ่ง ตามขาหลุด
อืม ปลาช่อนนะ
เดี๋ยวมาดูผลงานรอบแรกกันครับ สักครู่
เหมือนเลยข้างหลัง ปลาจะได้ตามกลับบ้าน เออปลาตัวน้ำมันตัวเหี้ยเหรอ
ต้องผักตบเลย
เต็มมา เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจะเอาขึ้นตรงนี้
เอาขึ้นตรงนี้
ตัวยังละ ตามอยู่ข้างหลังเลย โอ้ยมาแห้งตอนตบมันมีห้อน
ไล่ปลาเข้าอวนครับ
เออได้อยู่ดอกเบื้องข้างหลังน่ะดื่นอยู่ เรือยากก่อนเรือยากก่อน
ผักตบมันเยอะครับ
อืม น่ะขึ้น เอาเอาให้ทำงานเลยให้ทำงานเต็มที่เลย
ดูครับ ดู อยู่ในวงล้อมเรียบร้อย
เยี่ยมไปได้เลยเด้อ ไม่ตกนะ
มาไกลครับวันนี้มาไกล
ปลาตัวนี้กุ้ง
ไล่ปลาแบบมืออาชีพครับ
นี่ นี่มันติดนี่นี่นี่
โอ้สนิทตัวสวยว่ะ
ไหลใหญ่เลย หนึ่งก็มี
หายเดือดแล้ว
เดือดแล้วเว้ย ปลาหมอก็ไม่
โอ้โหท้ายเดือดแล้วครับท้ายเดือดแล้วดิ้นแล้ว
ไปลงมาแทงล่างดิ
โอ้โหตัวเหยียบที่อยู่ข้างในตัวนี้ เออลูกเขาป้านไม่ออก ลูกเขาเป็นไรกันเนี่ยไม่ใช่ไหมนะ ไม่จอดทางเก่าเดี๋ยวทางจะวิ่งอยู่แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วมีดิ้นแล้วครับ
ดินมันมีอย่างเดียวอ่ามือดึงพักไอ้แง่งได้ดิน
งานก็ได้
ดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันไหลมันต่ำ
ข้างนี้ดิข้างนี้ ดึงเข้ามาเลยมือออก
นี่นี่นี่มันนี่ ไอ้ตัวตัวนั้นออกยังเพื่อน
ผมไม่รู้ตัวจะกวนอยู่ดิที่ปลาหนีโทษออก
เออมันหนีออกมันสดออก อันนี้นอนสบายใจถึงที่คนไทย
ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเอาผักออกก่อน ผักตบชวาออกจากอวนก่อนครับ
วันนี้ก็มา วันนี้ก็
บทชนเลยว่ะบทบทดีไม่เห็นเลยว่ะ
อยู่ล่างๆอยู่มั้ง
บทตั้มไม่เห็นเลย
อย่างน้อยเลยมันจะมา
ไปก็มาเรื่อย
มีเสียงวะ
มี
ๆมีเรื่องหน่วงอยู่ดิ
เห็นตัวยังลงเทพ ฮะ ไปนี่นะ
ตอนนี้เป็นหลับเนาะ
ฟังเข้ามา
มันระวังอยู่
มีไหมล่ะ
ระวังงูอย่างเดียว
อยู่กับงูปลาแล้วเนาะ
เฮ้ยเงียบจังวะ
ฮะเงียบบ่ เว้ยแรกๆเป็นยังดอกเที่ยวแรกก็จังซี่แหละ
ปลายังไม่ตื่นจริง
เออมันยังไม่ตื่นกินมันธรรมดาปล่อยมันไป
แต่ก็โอเคอยู่
ผมยังไม่เห็นตัวปลาช่อนเลยเนี่ย เอาเอา
ปลายังไม่ตื่นจริง เข้ามั้งออกมั้ง
แสดงว่าที่มันทิ้งออกมานี่ปลาตื่นขึ้นมาเนี่ย
ปลายัง
ปลานิลเนาะ
โอ้โหยังเห็นอยู่
มาดูเที่ยวแรกกันครับ
โมตุ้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 ม ตุ้มขึ้นมานี่เลย เที่ยวแรกจังซี่ธรรมดาของมันเที่ยวแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งหนึ่งเลย สองสองไว้ก่อน
ไอ้ที่อุ้มขึ้นมานี่ไม่ใช่ปลานะครับขี้เลนล้วน
เอานี่ก็พอมั้ง
แค่นี้ก็พอหนึ่งสอง
มีการบอลองเกินตัดอีกเลยโทรศัพท์ก็ได้เบิดก่อนอีก
ๆเนี่ยเนี่ยมาเลย
เออ นี่แหละครับ เห็นตัวแล้วครับ
เอาเอา
ไม่ใส่มือเลยนะ เอาเอาใส่นั่น
ไปนี่ใส่ใส่ถุงนั้น
ดูปลาตองเขามีเนาะพออะไรอยู่ว่าเที่ยวแรกก็พวกไม่ได้อยู่ เอาถุงปุ๋ยไหมเอาถุงปุ๋ยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาใส่ปลาหมอ
เออถุงปุ๋ยอ่ะนี่แล้ว
ว่าอันนี้ใส่ด้วยเปล่าปลาสลิด
ใส่ปลาสลิดปลานี่ใส่นี่เลย
โอเค
เดี๋ยวไปแช่เย็นเลย
นี่พอหอนมันตัดเลยวะนี่หอน
โอ้ถุงมือเขาเอาถุงมืออยู่ในรถนี่อยู่ดิ
ระวังเด้อถุงมือจับปลานิ่นน่ะระวังเด้อ อ่ะนี่ดิถุงปุ๋ย
เอาถุงปุ๋ยใส่ปลาหมอ
เอาไป
เอามาบ่เนี่ย
เอาจานจานจานปลาหมอใส่ไปทำไม เอาจานใส่นี่ ถุงอะไรไหมถุงหูหุ่นไหม ถุงนี่ไม่ได้มาบ่
เด็กบ่มีนะ ปลาคอยกตัวแล้วปลาคอ
สองสามตัวแล้วตัวใหญ่
เจ้าเจ้าจะจับอันนี้ปลาหมอน่ะอ่ะเดี๋ยวผมจับเอง
เฮ้ยปิ้ง
ปิ้ง
นั่นเรื่องปกติเรื่องปกติ เฮ้ย คุณไปถ่ายเอาหุ่นคุณเบิร์ด เอ้ย เฮ้ยกล้วยบ่นี่
ปิง ปิงควายครับ
เฮ้ย
เราอย่าไปกลัว
ใหญ่ก็มาอยู่
มาอยู่
มันยังไม่ตื่นจริงที่เที่ยวสองอ่ะ
เดี๋ยวเราลองกลับฝั่งเดียวดิพี่
นี่ถุงมือ
ให้ดังกลับฝั่งเดียวดิ
เอาอยู่บน
เพราะน้ำมันลึกกว่านี้แล้ว ให้ดังกลับฝั่งเดียว
มาแจ็คถุงมือป่ะ
ให้วิ่งเลาะดังมาเลยเดี๋ยว
ทีมงานคุณภาพครับ
ปลาศอกปลาคอผ่านป่ะ ผ่านอยู่ใช่ไหม คุณน่ะโอ้
อืม
โอ้ย
โอ้ย
ผ่านแล้ว
เฮ้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ปลาช่อนเยอะอยู่
ใส่แมงด้วยจริง
ไซส์สวย
ไม่ต้อง ใส่ก็ว่าไม่ตาย
ข้างเลย
เบิร์ดไม่ลงน้ำเลยเบิร์ด
เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยม
รอบนี้เอาลง
ปลาช่อนเยอะอยู่เยอะอยู่แฮกปลาช่อนอ่ะ
คุ้มค่าที่ลงเหนื่อย
มันยังไม่ตื่นจริง ยี่สิบกว่าตัวอยู่น่ะสามสิบได้มั้งน่ะ
เยอะอยู่แต่ปลาหมอตัวใหญ่นะ
ไปพอกลับบ้านได้แล้ว
ปลาหมอสวยนะ
<laughs>
มันเลยเนี่ย
ทีมงานบอก เที่ยวเดียวกลับ
นั่นปลาช่อนยังไม่หมด
เบอร์สมัยเด็กหน่อยก็ว่าปิ้งถึงเงียวใส่ไปเนาะ
ทีนี้ปลาหมอตัวสวยไหม
ลงไปใส่มดแดง มีรังมดแดงไหม
เฮ้ยเป็นราคาได้ปิ้งเนี่ย
เนี่ย
หลายบาทเนี่ยเนาะ
จะปิ้งก็ปิ้งกินข้าวป่าวันนี้ปลาหมอ
เฮ้ย
ยอดเลยนะ
กูก็มีเห็นไหม
ปูก็มีเอาเอา
เอาหมดบ่ทางทีมงานเขานี่
ปูไปจี
เอาไปจี
จีจีดังไฟไหม
เอาไปไป
จีเลย
ดังไฟดังไฟ
ขยับไปหุ่นขยับไปหุ่น
ปลาไหลผม
เอาไปใส่ถังไว้ก่อนอาจารย์เอาไปใส่ถังไว้ก่อน
โอ้ปลาสลิดขึ้นไงแต่ว่าปลาสลิดไหม ใส่ถุงมือเด้อเรายังบ่มีถุงมือระวังเด้อมันคมเด้อ
เอาไหมหอยนี่
โอ้ได้ใส่ถุงมืออะลงนี่เด้อ โอ้ปลาสลิดเจียมเลยปลาดุกเราต้องเทียบนะ ปลาหมอ โอ้ไปมาช่อนได้เยอะเหมือนกันด้วย
คัตเตอร์ก็มา
ได้ทุกปลาเลยดูนะ
ได้ทุกปลาเลย
เว้นแต่ปลาท่องโกไม่ได้
ไม่ไม่
เบิร์ดเอาไหม
มี
หอยแรงดี
เอาเสร็จใส่น้ำใส่น้ำด้วยปลาหน่อยบ่เก็บบ่ต้องเก็บ
เอาปลานะไปเทใส่น้ำขังแข็งเลยอันน่ะ
มาปลานี่ปลานี่ปลาในถุงน่ะถุงปุ๋ยอ่ะ
ปลานินเอาปลานินน่ะ
อันนี้เนาะ
ปลาตะปลานี่มา
ครับผม
โอเคครับเที่ยวแรกเป็นที่น่าพอใจ
เอาสองดูหน่อยดิเอาไปดูหน่อยดูหน่อยดินี่ให้ลูกมันนะ
ดูครับดู ดูท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้ยเสียมันก็คุมเนาะหมูหนอดเดี๋ยว
ดู
เดี๋ยวเขาเพจดังเขา
ดูดูครับดู โอเคครับ เดี๋ยวมีรอบสองครับ
ถูกใจเงี้ยพ่อเลยนะ